สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
อาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปของธูปค่ะ อาจารย์ก้อยจะมาตรวจดวงให้กับทุกท่านด้วยธูป
เทวะ
และให้เลขนำโชคด้วยค่ะ
ใช่ครับ ก่อนจะเริ่มคำทำนายเราต้องมาดูก่อนว่ารอบวันที่สิบหกกันยายนนะครับอ่าของอาจารย์ก้อยให้วันจันทร์สามเลขสามแปด ให้วันพฤหัสเจ็ดห้าเข้าสองวันอ่า บอกแล้วเทปทูบเนี่ยไม่ตามถือว่าพลาดนะครับอ่าทีนี้มาดูเทปใบไม้ด้วยนะครับใบไม้พลังจิตของอาจารย์พงศกรนะครับในรอบที่แล้วนะฮะให้เด่นเจ็ดรองสามนะครับ วันจันทร์เข้าสามแปดนะครับวันพุธเข้า ให้ห้าสามเจ็ดก็คือเข้าห้าเจ็ดนะครับสามตัวก็ตัดเหลือสองตัววันพุธกลางคืนให้สามแปด วันเสาร์ ให้แปดเจ็ดห้าก็เข้าเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดให้เด่นเจ็ดรองสามใบไม้ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยเข้าเยอะมากใบไม้นะครับแล้วก็ยิปซีของอาจารย์ก้อยถ้าใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูนะ อัดไปแล้วนะครับเทปทูบนี้เพิ่งออกกับเทปใบไม้ของอาจารย์พงศกรนะครับช้านิดนึงนะครับแต่ว่าชัวร์ของอาจารย์ก้อย วันศุกร์ครับให้เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสามตัดสองตัวก็เหลือ ห้าเจ็ดนะเจ็ดห้าห้าเจ็ดเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกแล้วทุกเทปของเรานะครับ คุณดูไว้เป็นแนวทางนะครับต้องทำไปฟังตามบ่อยๆรหัสลับดวงเมืองรอบที่แล้วเข้าเต็มๆอาจารย์บอกแล้วว่า รหัสลับดวงเมืองเนี่ย เลขนี้สวยงามนะครับแต่ของรอบต่อไปอาจารย์จะเปลี่ยนชื่อจากรหัสลับดวงเมืองเป็นเลขปลดหนี้นะครับฝากไว้ก่อนเลยนะครับ อ่ะตอนนี้เข้าสู่การทำนายนะครับ ธูปเทวะของอาจารย์ก้อยนะครับ เริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนเลยครับ
ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ติดขัดสิ่งใดให้ปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ จะมีผู้ใหญ่หนุนหลังหรือคอยช่วยเหลือสนับสนุน การงานก็เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนเกิดวันนี้ ความหมายเดียวกันเลย ติดขัดสิ่งใดหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ย มีคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยคอยช่วยเหลือได้ดีเลยทีเดียว เอ่อ การเงิน คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับคนเกิดวันนี้ การเงินส่วนมากมักจะเสียไปกับในเรื่องของการเดินทางหรือการที่ไปทำบุญค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในวีคนี้นะคะ สุขภาพ สุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ให้ระบะระวังสำลักน้ำสำลักเขาเรียกว่าอะไรนะสำลักอากาศเหรอ ระวังลมร่างกายในตัวเองลมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ระวังโรคที่แบบบางทีเราคาดไม่ถึงเราเอ่อ เรียกว่าเป็นแบบฉับพลันประมาณแบบนี้นะคะเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
ความรักของคนเกิดวันนี้มันก็เรื่อยๆเอื่อยๆเป็นแบบนี้เคยเป็นมายังไงก็อย่างนั้นแหละค่ะ และเอ่อ
โชคลาภ
โชคลาภของคนเกิดวันนี้นะคะ แหล่งที่มาจากโชคลาภเนี่ยได้จากตัวท่านเองมีโชคลาภนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์
เลขนำโชคของคนวันอาทิตย์ได้แก่ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันจันทร์ครับ
ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าหัวหมุนอยู่กับเรื่องของงานนะคะ เหมือนแต่งกับงานเลยช่วงนี้ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แต่ก็เรื่องของงานเนี่ยมันก็เป็นแหล่งที่มาของการเงิน การเงินถือว่าดีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ เกี่ยวกับความรักค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ เพราะว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็กระทบกระทั่งกันได้ง่าย ต่างคนต่างใช้อารมณ์มันก็จะรุนแรงกันไปนะคะ สุขภาพของคนเกิดวันนี้ให้ระวังเกี่ยวกับกระเพาะนะคะ โชคลาภ คนเกิดวันจันทร์มีโชคลาภนะคะ เลขนำโชคค่ะอาจารย์
ครับ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ครับ ครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันอังคารครับ
ค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ช่วงระหว่างนี้เขาบอกว่าให้รักษาสุขภาพจิตตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเราเองหรือเรื่องงานเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเอื่อยๆเฉยๆ มันไม่ค่อยอยากที่จะขยับตัวทำอะไรมากมายนัก งานก็ไหลเข้ามาค่อนข้างที่จะช้าไม่ทันอกทันใจ บางคนมีเกณฑ์ที่ต้องไปเอ่อเอางานเก่าๆหรือเข้าหรือกลับมาทำใหม่ปรับปรุงให้ดีขึ้นการเงินถือว่ามีทั้งรายรับและรายจ่ายถ้าควบคุมหรือจัดสรรให้ดีๆคุณก็จะผ่านวีคนี้ไปได้นะคะ เกี่ยวข้องกับความรักคนไหนที่โสดอยู่ก็ยังคงต้องโสดต่อไปหรือบางคนมีเกณฑ์นะคะที่จะได้คุยกับต่างชาติต่างภาษาอย่างนั้นก็ได้สำหรับคนรักของเอ่อคนรักคู่ครองค่ะที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วค่อยพูดค่อยจากันนะคะคำพูดคำจาแรงๆเนี่ยมาทำลายจิตใจกันเปล่าๆเนาะเกี่ยวกับสุขภาพค่ะคนเกิดวันนี้สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับระบบประสาทตะกี้บอกแล้วว่าเออให้ทำสุขภาพจิตให้ดีจริงๆมันจะมีผลต่อเนื่องกันมานะคะ โชคลาภมีไหมคนเกิดวันนี้มีโชคลาภค่ะโชคลาภใหญ่ด้วยนะ
ครับ เลขนำโชคได้แก่ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ สอง ห้า นะครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธกลางวันครับ
ค่ะคนเกิดวันพุธกลางวันช่วงระหว่างเนี้ยคุณเหมือนเป็นเขาเรียกว่าต้องเป็นที่พึ่งพาให้แก่ผู้อื่นนะคะถือว่าดีนะคะจังหวะนี้งานดีมากเลยคนเกิดวันพุธงานค่อนข้างที่เยอะหรือบางท่านเนี่ยต้องรับผิดชอบงานอะไรใหญ่ๆหรือว่างานที่มีชื่อเสียงทำไปเถอะค่ะช่วงนี้ถือว่าดีค่ะการเงินไหลมาเทมาด้วยได้ด้วยความสามารถของคุณเองนะงานดีเงินดีตามแน่นอนค่ะความรักเป็นยังไงมันเหมือนเดิมเก่าๆเดิมๆขุดขึ้นมาคุยกันมันไม่จบนะคะค่อยพูดค่อยจากันเนาะรู้สึกว่าอ่ามันมีความเก่าๆอ่ะความรู้สึกมันไม่ดีอยู่แล้วฉะนั้นก็ถนอมคำพูดกันหน่อยพูดน้อยหน่อยก็จะได้เกิดปัญหาน้อยหน่อยนะคะเกี่ยวกับสุขภาพคนเกิดวันนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพก็คือระบบของกระเพาะนะคะแล้วก็เส้นหลังด้วยค่ะเส้นกล้ามเนื้อหลัง โชคลาภมีไหม วันนี้มีโชคลาภนะคะ พุธกลางเอ่อพุธกลางวันนะคะ
กลางวัน
มีโชคลาภเด่นชัดให้ขอพรจากพระราหูหรือพญานาคค่ะ
ครับเลขนำโชคได้แก่แปดสี่หกหนึ่งหกศูนย์ครับครับต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ
พุธกลางคืนนะคะ ช่วงระหว่างนี้จิตใจอ่อนไหวค่อนข้างที่จะง่าย ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เขาเรียกว่ายังถือว่าการทำงานเนี่ยยังถือว่าดีนะคะ งานเนี่ยเข้าค่อนข้างที่จะดี เงินไหลมาเทมาเหมือนกับวุ่นวายอยู่กับเรื่องของงาน แต่งกับงานเลยช่วงนี้ เงินก็ดีนะคะ แต่ทีนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ ช่วงวีคนี้เรามาระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วกัน อย่าใช้จ่ายตามอารมณ์เงินมันจะหมดไปตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าในจุดอื่นนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักถือว่าดีค่ะ บางคนที่โสดเนี่ยอาจจะเจอ เอ่อคนรักคู่ครองในที่ทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะ สุขภาพ คนเกิดวันนี้ให้เรามัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะลำไส้ค่ะ โชคลาภมีไหม โชคลาภ มีนะคะ แต่พอประมาณ ทีนี้แหล่งที่มาของโชคลาภจะเป็นผู้ใหญ่ให้โชคค่ะ
ครับเลขนำโชคได้แก่เจ็ดสิบสอง หกสิบเจ็ด ยี่สิบเก้าครับ ครับต่อไปเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ
ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงนี้หายใจเข้าเป็นเงินเป็นทองเลยเนาะ งานค่อนข้างที่จะเยอะวุ่นวาย คือมันเยอะแบบมันเป็นงานเล็กๆน้อยๆแต่มันจุกจิกนิดนึง แต่งานเนี่ยพอมารวบรวบดูมันเต็มไปหมด ไอ้นู่นก็ต้องทำ ไอ้นี่ก็ต้องทำ ทำไปเถอะค่ะดี การเงินดีนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัส แต่ระหว่างนี้วีคนี้ค่าใช้จ่ายอ่ะจะหมดไปกับผู้ใหญ่หรือคนที่เราต้องปกครองต้องดูแลนะคะความรักเป็นยังไง ความรักค่อยพูดค่อยจากันนะคะ ต่างคนต่างแรงมันไม่มีอะไรดีขึ้นมานะคะ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ ระวังอาหารการกินจะเป็นพิษ วันนี้คนเกิดวันพฤหัสมีโชคลาภนะคะ โชคลาภเด่นชัดมาจากตัวคุณเองนั่นเองนะคะ
ครับ
เลขนำโชคค่ะ
ครับได้แก่เลขสี่สิบเอ็ด แปดสิบสองและหกสิบสามนะครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันศุกร์นะครับ
ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ใช้ปัญญาเยอะหน่อยนะคะ เรียกว่างานค่อนข้างที่จะดีงานเยอะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง ให้ทำไปเลยให้เต็มที่เลยนะคะ ช่วงนี้ถือว่าดี งานบางตัวมันจะทำชื่อเสียงให้คุณได้นะคะ ในอนาคตภายภาคหน้า เกี่ยวข้องกับการเงินให้ระมัดระวังค่าใช้จ่าย เห็นค่าใช้จ่ายเยอะกว่ารายรับแน่นอนเลยนะคะ ความรักเป็นยังไง บางท่านมีเกณฑ์ที่จะห่างเหินกับคนรัก หรือบางคนนี่ไม่มีการพูดคุยกัน หรือว่าห่างกันสักพักต้องเดินทางไปที่อื่นๆ บางคนเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่อยู่ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ หรือว่าเสภาพจิตใจอะค่ะ ประมาณนี้โชคลาภมีนะคะคนเกิดวันศุกร์มีโชคลาภเด่นชัดแหล่งที่มาก็คือพญานาคแล้วก็พระราหูค่ะขอพรจากท่านได้ค่ะ
ครับเลขนำโชคได้แก่ เก้าสิบห้า เก้าสิบเอ็ด และ สี่สิบเจ็ด ครับ ต่อไปเป็นคนเกิดวันเสาร์ครับ
ค่ะคนเกิดวันเสาร์ช่วงระหว่างนี้ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะคะยกเว้นบางคนที่จะต้องใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของงานถือว่าดีคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางนะคะบางท่านนี่ก็ชอบช่วงระหว่างนี้ชอบไปวัดไปวาหรือชอบปฏิบัติเนี่ยถือว่าดีเลยสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ เกี่ยวกับการเงินการเงินเนี่ยไหลมาเทมาดีแต่ทีนี้รายจ่ายก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันช่วงวีคนี้อย่าใช้จ่ายตามอารมณ์เพราะว่าเงินมักจะหมดไปกับเรื่องพวกนี้อยากได้นั่นอยากได้นี่เออนะคะประมาณแบบนี้เลยความรักเหมือนกันค่ะถ้าคนโสดอาจจะไปเจอคนที่เขาเรียกว่าปิ๊งถูกใจแบบไม่มีเหตุผลก็ได้คนรักคู่ครองค่อยพูดค่อยจากันนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาในภายหลังเกี่ยวกับสุขภาพดื่มกินน้อยหน่อยบางท่านนี่นอนกลางคืนนอนไม่ค่อยจะหลับเนาะนอนเร็วหน่อยนะคะสุขภาพไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะก็โรคที่เป็นถ้าบางท่านเป็นอะไรหนักๆคือเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีเกณฑ์จะอะไรให้ไปตรวจให้ดีๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์มีโชคลาภนะคะโรคโชคลาภ มีโชคลาภนะคะโชคลาภมาจากผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ เลขนำโชคได้แก่ เก้าสิบแปด เก้าสิบสี่ และ ห้าสิบแปด ครับ
ค่ะก็ครบกันไปทั้งแปดวันแล้วนะคะ ในส่วนนี้ท้ายสุดส่วนนี้อาจารย์ก็จะขอบอกบุญกับทุกๆท่านนะคะในรอบนี้ปีนี้อาจารย์จะไปเบิกทรัพย์พญานาคครั้งที่สี่อ่า ท่านใดสนใจอยากจะไปร่วมบุญกับเราก็ทักอาจารย์ก้อยมาได้หรืออาจารย์พงศกรก็ได้นะคะทักคนใดคนหนึ่งนะคะช่องทางเดียว
หรือ หรือที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี พี สองสี่ห้าหก นะครับ กด ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้นะครับ ทำให้เป็นให้ไปถามเด็กวัยรุ่นเป็นทุกคนเลยครับ จะเป็นเจ้าหน้าที่แบงค์เด็กเซเว่นให้ก็กดให้ก็เข้าได้
ค่ะและอีกส่วนหนึ่งอาจารย์ก็จะขอบอกบุญทุกๆท่านก็คือรอบนี้เราจะไปทอดกฐินกันเนี่ยทั้งหมดสี่วัดสี่จังหวัด
สี่วัด
อ่าเงินของ
ครั้งที่สี่
เงินของทุกท่านเนี่ยขออนุญาตเอามารวมกันทั้งหมดแล้วก็แบ่งเป็นสี่กองนะคะแล้วก็จะไปร่วมบุญกับทุกๆวัดแล้วก็ที่ที่บอกไปสี่จังหวัดทั้งหมดเลยค่ะแต่รอบนี้ค่อนข้างกระชั้นนิดนึงอาจารย์ก็ไม่ได้ซีเรียสของเรื่องของตัวเงินนะคะท่านใดสะดวกจะมาสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือจะเป็นร้อยเป็นพันเอาตามที่เราไม่เดือดร้อนเลยค่ะทำบุญแต่กฐินเนี่ยพลาดไม่ได้เพราะเป็นบุญใหญ่
ครับ
หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญก็ทักเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์ส่งเลขบัญชีให้ค่ะ
ครับ ส่วนท่านใดที่อยากไปร่วมพิธีกับเรารีบเลยนะครับรีบจองเพราะอาจารย์จะต้องจองโรงแรมด้วยนะครับเพราะมันกระชั้นมากครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝาก ทุกคลิปทุกเทปของเรานะครับแล้วการกดติดตามด้วยไม่งั้นคุณจะพลาดข่าวสารดีๆและทุกข่าวสารเนี่ยอาจารย์ก็จะไปโพสต์บอกให้อยู่ใน ไลน์ แอดนะครับก็คือ ไอ ดี ไลน์ แอท พี พี สองสี่ห้าหก เมื่อคุณเข้าตัวนี้มาแล้วคุณต้องทักทายมาด้วยไม่งั้นก็จะพลาดในเรื่องของการขอเลขโสรถพารวยนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะประกาศอยู่ใน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้แหละนะครับทุกอย่างเลยคุณก็จะไม่พลาดข่าวสารครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ